ครับตอนนี้มันมีเคสพระเกจิดังทางอีสาน ที่มีโยมเขานิมนต์ไปปลุกเสกพระพิฆเนศแล้วโดนโจมตีว่าคุณไม่ให้พระสงฆ์ไม่ให้พุทธแท้คุณไป เอื้อศาสนาอื่นนี้ ในทัศนะของอาจารย์คิดว่ายังไงครับอาจารย์
คือต้องตอบอย่างนี้บ้านเราเนี่ยพราหมณ์อิงพุทธพุทธอิงพราหมณ์
ครับผม ครับผม
แล้วก็ศาสนาพุทธจริงๆเนี่ยมันไม่ถ้าเอาหลักศาสนาจริงๆเสกพระก็ไม่ได้ ในหลักศาสนาพุทธจริงๆไม่มีการเสกพระ
ถ้าเอาพุทธจ๋าเลยเหรอครับอาจารย์
ถ้าเป็นหลักศาสนาพุทธแท้ๆไม่มีการเสกพระเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนากระทำไม่ใช่ศาสนาร้องขอ
อือฮึ
ฉะนั้นการร้องขอหรือการบนบานไม่ใช่ศาสนาพุทธ
อือฮึ
ถ้าเอาอย่างนั้นนะ
อือฮึ
แต่นี้ โดยบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่มาในยุคนี้เขามีมาตั้งแต่ยุคยาแล้ว
อือฮึ
เรื่องการปลุกเสกเนี่ยมันมีมานานแล้วซึ่งมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมไปแล้ว
อือฮึ อื
มันไม่ใช่เรื่องศาสนาเป็นวัฒนธรรมด้วยเป็นประเพืณีของคนด้วย
ม อ ม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเอาหลักศาสนามันไม่ใช่อย่าเอาศาสนาว่าเฮ้ยพุทธพาณิชย์ก็ถามว่าถ้าไม่ใช่พุทธพาณิชย์ได้ไหม
อือฮึ อืม
ถ้าไม่มีเงินทำอะไรได้บ้าง
อืม
คุณก็คุยได้อย่างเดียวไง
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าไม่ดูหลักนี่
อือฮึ
การลงพุทธพาณิชย์เอาเงินไปใช้ตรงอะไรตรงไหน
อืม
ถ้าเอาเงินมาใช้ในศาสนาจะมาเป็นพาณิชย์ได้ไหม
อือฮึ
ถูกไหมเอาเงินมาเพื่อสร้างเพื่อบำรุงพระศาสนาถูกไหม
อือฮึ อือฮึ
แต่ถ้าเอาเงินมาเพื่อไปใช้บำเรอสู่ความสุขส่วนตัวนั่นสิพาณิชย์
อืม
โอละอย่างแล้วเข้าใจใหม่
อือฮึ
แล้วก็การที่บอกว่าพุทธทำไมต้องไปเสกด้วยศาสนาพุทธ นะมันไม่เสกไม่ได้หรอกแต่ว่าศาสนาพุทธที่ของเราปัจจุบันเนี้ยการพุทธพิเศษเนี่ยหรือเทวาพิเศษได้ เพราะเราไม่ได้เอาตัวเราไปเสก ใช่ไหมเราก็แล้วแต่พิธีแล้วแต่งานเราแล้วแต่
แล้วก็จะมีพระสุดโต่งองค์หนึ่งเคร่งในพระธรรมวินัยมากก็จะไปปรับอาบัติพระทางอีสานพระดังโอ้โหผมก็
ก็ว่ากันไปเพราะมันนานาจิตตัง ให้มันนานาจิตตังคนไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบ คนชอบก็อีกแบบหนึ่งก็ธรรมดาในสังคม ให้หลักให้ถือหลักกมลสูตรพระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งสอนให้ฟังอย่างนั้น
อือฮึ อืม
ต้องฟังใหม่ ใช่ไหม
อาจารย์ถ้าทำเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะอาจารย์ฮะ
มันต้องอยู่ว่าเอาทำได้ไหมไม่ไปหลอกเขาทำ
อือฮึ ครับผม
หรือเสกไม่ได้บอกว่าเสกได้หรือไม่ใช่
โอ้โห
มันก็ต้องดูว่าเราเสกเอาใครเสกด้วย
อืม
ไม่ใช่ใครใครก็เสกได้ไม่ใช่
ครับผม
ขอโทษ